สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วค่ะสำหรับเฌอเบลล์มีดดาบไทยแล้วก็มีดสวยๆจากพี่ช่างบอยประเสริฐแพร่นั่นเองค่ะ วันนี้ก็จะเป็นมาในส่วนของมีดเชฟมีดครัวนะคะ สามารถใช้งานได้สะดวกสบายอย่างแน่นอนค่ะ วันนี้ก็จะมีมากันหลากหลายเหล็กเลยนะคะ มาเรียกได้ว่าครบครันกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับมีดนะคะก็จะเป็น ที่ทำมาจาก บาเลื่อยโซ่นั่นเองนะ หรือว่าจะเป็นเหล็กตะไบเหล็กผานไถเหล็กแหนบนะคะ วันนี้มีมาครบกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครนะที่ต้องการอยากจะได้ในส่วนของมีดเชฟมีดครัวค่ะ วันนี้ก็จะเป็นมีดที่ทำมาจากบาเลื่อยโซ่นั่นเองค่ะ ทุกๆเล่มนะคะ จะมีเป็นรอยของบาเลื่อยของโซ่นั่นเองนะคะ ตรงนี้กับงานเล่มแรกของเราที่เป็นงานขัดขาวทั้งใบแบบนี้ค่ะ มีความยาวของใบอยู่ที่ สิบจุดหนึ่ง นิ้วค่ะ สันหนา สี่ มิล กว้าง หนึ่งจุดเจ็ด นิ้ว และด้าม ห้าจุดเก้า นิ้วค่ะ แบ่งปันในราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาท ส่งให้ฟรีค่ะ ตรงนี้พื้นที่ห่างไกลไม่มีการบวกเพิ่มใดๆทั้งสิ้นอย่างแน่นอน และทางร้านเราค่ะยังมีในส่วนของการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ ตรงนี้จะบวกเพิ่มเพียงแค่ ห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ มาต่อกันเล่มที่สองได้เลยนะคะ ตรงนี้กับ มีดเชฟมีดครัวของเราค่ะ ที่มีความยาวของใบอยู่ที่ เก้า นิ้วค่ะ สันหนา สี่ มิลนะคะ กว้าง หนึ่งจุดเจ็ด นิ้ว และด้าม ห้าจุดเก้า นิ้วนั่นเองค่ะ ทุกๆเล่มของบาเลื่อยโซ่นะคะ จะมีรอยนะคะ ที่เป็นรอยของบาเลื่อยนั่นเองค่ะ ตรงนี้แบ่งปันในราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ส่งให้ฟรีค่ะ สำหรับพี่ๆ เอฟ ซี ที่ต้องการอยากจะทราบในส่วนของข้อมูล หรือว่ารายละเอียดมีดเพิ่มเติม บางท่านฟังไม่ทันนะ บางท่านบอกว่า ฟังไม่ค่อยชัดนะคะ ตรงนี้สามารถโทรเข้ามาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์หกสี่ เก้าแปดเก้า สองสองหกห้า ได้เลย เบอร์โทรนี้สามารถ add LINE เพิ่มเพื่อนตรงที่เพิ่มด้วยโทรศัพท์ได้เลยค่ะ ตรงนี้ก็สามารถแจ้งในส่วนของรายละเอียดมีดกันได้เช่นกันค่ะ สำหรับมาต่อสำหรับเล่มที่สามตรงนี้กันค่ะ สำหรับบาเลื่อยโซ่ของเราค่ะ ที่มีความยาวของใบอยู่ที่ เก้า นิ้วค่ะ สันหนา สี่ มิลนะคะ กว้าง หนึ่งจุดหก นิ้ว และด้าม ห้าจุดเก้า นิ้วค่ะ แบ่งปันในราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ส่งให้ฟรีนะคะ ตรงนี้บอกเลยนะคะว่างานนี้คมนานและก็รับประกันงานมีดของเราทุกเล่มกันอย่างแน่นอนค่ะ ทางร้านเราเนี่ยยังจะมีในส่วนของราคาปลีกนะคะ หรือว่าและก็ราคาส่งสำหรับ พี พี เอฟ ซี ท่านใดที่ต้องการอยากจะได้เฉพาะในส่วนของใบมีดของเราสามารถติดต่อได้ด้วยเช่นกันค่ะ และมาต่อกันเล่มที่สี่กันได้เลยค่ะ ตรงนี้กับงานบาเลื่อยโซ่ของเราเล่มสุดท้ายตรงนี้ มีความยาวของใบอยู่ที่ สิบจุดห้า นิ้วค่ะ สันหนา สี่ มิล กว้าง หนึ่งจุดหก นิ้ว และด้าม ห้าจุดเก้า นิ้วค่ะ เป็นด้ามไม้พร้อมใช้งานตรงนี้ ราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาท ส่งให้ฟรีค่ะ สำหรับงานชุดหลังๆมาเราก็จะใส่ด้ามไม้ให้เลยนะคะสำหรับพี่ๆที่ต้องการอยากจะสะดวกสบายนะคะ ตรงนี้ก็สามารถจัดกันได้เลยเช่นกันค่ะ และเล่มที่ห้าของเราค่ะที่เป็นงานเหล็กตะไบนะเป็นมีดสุยนั่นเองค่ะ เล่มที่ห้าตรงนี้มีความยาวของใบอยู่ที่ สิบสามจุดห้า นิ้วค่ะ สันหนาสี่มิลนะคะ กว้าง หนึ่งจุดห้า นิ้ว และด้าม ห้าจุดเก้า นิ้ว แบ่งปันในราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทส่งให้ฟรีค่ะ วันนี้มีมีดสวยๆ สะดวกใช้สะดวกต่อการใช้งานกันอย่างแน่นอนค่ะสำหรับมีดเชฟมีดครัวของเรานั่นเองค่ะ มาต่อกันเล่มที่หกกันได้เลยค่ะ สำหรับงานเล่มที่หกตรงนี้ค่ะ มีความยาวของใบอยู่ที่ สิบสามจุดหนึ่ง นิ้วค่ะ สันหนาสี่มิลนะคะ กว้าง หนึ่งจุดสี่ นิ้ว และด้าม ห้าจุดเก้า นิ้วค่ะ แบ่งปันในราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาท ส่งให้ฟรี พื้นที่ห่างไกลเน้นย้ำเลยนะคะ ว่าไม่มีการบวกเพิ่มใดๆทั้งสิ้นอย่างแน่นอน แต่จะมีในส่วนของการเก็บเงินปลายทางค่ะ ที่เราจะบวกเพิ่มเพียงแค่ ห้าสิบ บาทสำหรับทุกๆยอดซื้อนั่นเองค่ะ และเล่มที่เจ็ดของเราที่เป็นเหล็กผานไถนั่นเองค่ะ ที่พี่ๆ เอฟ ซี หลายๆท่านถามหาอยู่นะ ที่เป็นมีดบ้องและก็เป็นเหล็กผานไถตรงนี้มีความยาวของใบอยู่ที่ สิบสอง นิ้วค่ะ สันหนาสี่มิลนะคะ ตรงนี้กว้าง หนึ่งจุดหก นิ้ว และด้าม สี่จุดเจ็ด นิ้วค่ะ แบ่งปันในราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาทส่งให้ฟรี ทำจากเหล็กผานไถนั่นเองค่ะ มาต่อกันเล่มที่แปดค่ะ สำหรับงานมีดบ้องที่ทำมาจากเหล็กแหนบนะคะ ตรงนี้ก็จะมีหลากหลายให้เลือกเลยนะ และเล่มสุดท้ายตรงนี้ค่ะ ที่ทำมาจากเหล็กแหนบก็จะมีความยาวของใบอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วค่ะ สันหนา เก้า มิล กว้าง หนึ่งจุดเจ็ด นิ้ว และด้าม ห้า นิ้วนั่นเองค่ะ แบ่งปันในราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาทส่งให้ฟรีค่ะ วันนี้ก็มีมีดสวยๆตรงนี้มาให้ พี่ๆ เอฟ ซี ได้เลือกชมและก็ได้เลือกใช้กันนั่นเองค่ะ ก็สามารถติดต่อมาได้ค่ะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ เก้า แปด เก้า สอง สอง หก ห้า เบอร์โทรนี้สามารถเพิ่มเพื่อน add LINE ได้ค่ะ หรือว่าจะเข้าไปติดตามในส่วนของ Facebook เฌอเบลล์ มีดดาบไทย แล้วก็ Facebook พี่ช่างค่ะ ช่างบอยประเสริฐแพร่นั่นเองค่ะ เราจะลงรายละเอียดมีดตรงนี้นะคะ แต่ละคลิปเนี่ยไว้หน้า Facebook ของเรากันเลยทีเดียวค่ะ หา search หาง่ายมากเลยนะคะ ตรงนี้สำหรับในส่วนของ Facebook และสำหรับคลิปมีดดีๆตรงนี้ก็ขอลากันไปก่อนค่ะ เดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ